มีคนถามนะสืบ ว่า acting มีกี่แบบ ทุกคนว่ามีกี่แบบครับ ตลก tragedy drama suspense thriller horror <laughs> action อันนั้นไม่ใช่แบบ acting นั่นเป็นแนวหนังครับเป็นจองหนังแนวนั้นแนวนี้ ไม่ใช่ acting แนวนั้นแนวนี้ จริงๆแล้ว acting ในความรู้สึกและสืบนะครับมีแบบเดียวฮะเอ้ยมีสองแบบสิก็คือ จริงกับไม่จริงหรือ fake นั่นเอง ในท้ายที่สุดแล้วนักแสดงก็คือคนที่รับผิดชอบชีวิตตัวละคร ไม่ว่าบทเล็กบทน้อยก็ตามคุณต้องเป็นตัวละครให้ได้คุณต้องทำแทนตัวละคร เอาตัวเราทำแทนตัวละครสุดท้ายผลจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ก็คือต้องเป็นตัวละครอย่างที่ชีวิตมนุษย์เป็น เข้าใจไหมครับ มันอาจจะปรับเล็กน้อยเพื่อให้ตามแนวหนังว่าอันนี้จริงมากจริงน้อยที่จริงมากจริงน้อยอันนี้สถานการณ์อย่างนี้ต้องเล่นอย่างนี้นะก็เป็นแนวหนังไป นะครับบางทีอาจจะเล่นเฮ้ยมีกล้องจับแล้วไม่ต้องเล่นใหญ่มาก เล่นละครเวทีเล่นใหญ่หน่อยแต่สุดท้ายก็ต้องจริงกับไม่จริงอยู่ดี ก็ต้องจริงกับไม่จริงอยู่ดีจริงกับไม่จริงคือคำตอบสุดท้ายนะครับอย่าไปคิดมากอย่าไปหลงทางนะอย่าไปหลงทางอย่าไปเชื่อใครนะครับ acting มีแบบเดียวคือ จริง ถ้ายังมีแบบคือ fake สวัสดีครับ